สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random นะคะดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรื่องราวเซอร์ไพรส์อะไรนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะในเรื่องราวของความรักนะคะ ก็ใครที่เข้ามาแล้วนะมนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจด้วยนะ มาดูกันเรื่องที่คุณควรรู้นะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะ ก็ขอเริ่มต้นกันที่พลังงานของชาวธาตุไฟกันก่อนเลยนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ ไพ่ขึ้นพลังงานราชาถือดาบนะคะ มีไพ่ขึ้นพลังงานสามดาบนะ มีอะไรจ๊ะ สามไม้เท้าค่ะ สี่เหรียญนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุไฟค่ะ คุณน่าจะกำลังมองหาเป้าหมายเนาะ มีเป้าหมายกับตัวเองในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ เราอยากจะมีความสัมพันธ์ในรูปแบบไหน เราตั้งเป้าหมายกับตัวเองไว้ว่าอย่างไร รูปแบบคนรัก หรือว่าแนวทางในการที่เราจะมีชีวิตคู่นะคะ แนวทางในการที่ เอ่อ เราจะแพลนอนาคต สิ่งที่มุ่งหวังไปข้างหน้าเนี่ยจะแพลนไปยังไงบ้าง แล้วก็มีทิศทางยังไง เหมือนว่าในเวลานี้คุณอาจจะกำลัง healing จิตใจตัวเอง ดูแลในเรื่องของสภาวะจิตใจให้มันอยู่ในจุดที่โอเคมากขึ้นนะคะ มีพลังงานของการที่มันมีความรู้สึกว่าคุณจะพยายามปล่อยวาง หรือว่ามีการแบบยกโทษ มีการให้อภัย มันมีการปลดล็อกอะ แล้วปลดปล่อยให้พลังงานตัวเราเองเป็นอิสระมากขึ้นนะคะ ไม่ได้ไปยึดติดกับสิ่งที่เป็นความผิดหวังความเสียใจมากเท่าที่ควรแล้ว เพราะมันรู้สึกว่าในเวลานี้คุณรับรู้ได้ มีพลังงาน มีโอกาสในเรื่องราวของความชัดเจนที่จะเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เนี่ยแนวทางของการใช้ชีวิต แนวทางของการที่มีจุดมุ่งหมายเนาะ เรารู้สึกว่ามันมีจังหวะของการรอคอย เป็นจังหวะของช่วงเวลาที่หลายคนจะรอคอยความสัมพันธ์บางอย่างนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ของคุณที่คุณดีลอยู่ด้วยเนี่ย มันรู้สึกว่าน่าจะเป็นแนวทางของการที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวเนื่อง เข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางไกลนะคะ หรือว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในถิ่นฐานเดียวกันประมาณนี้เนาะ แล้วก็มองว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่อาจจะเก็บความรู้สึกคิดเยอะคิดมากเหมือนกันกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ คือเรารู้สึกว่ามีอะไรเข้ามาหาคุณในช่วงเวลานี้นะ เป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุไฟจะพยายามคิดให้รอบคอบมากขึ้น มีแนวทางในการคิดเป็นกระบวนการให้เกิดความรอบคอบในทิศทางในแนวทางต่างๆนะคะ ทีนี้มันมีความรู้สึกว่ามันเป็นรูปแบบของพลังงานโอกาสของการแบบที่เป็นจังหวะของการรอคอยบางสิ่งบางอย่างเนาะ อืม เป็นจังหวะของการรอคอยบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ไพ่ขึ้นพลังงาน เอ่อ สามไม้เท้านะคะ มีพลังงานในรูปแบบที่เป็นทิศทางของโอกาส แล้วก็พลังงานที่เรารู้สึกว่า เออ เรื่องของมุมมองทัศนคติเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณนะคะ คนที่เขามีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล หรือว่าคนที่เขามีมุมมองที่ตอบโจทย์ในรูปแบบของพลังงาน partner เนี่ย คนว่าเขามีโอกาสในการที่จะได้ไปกันต่อกับคุณเนาะ คือคุณมองเรื่อง เรื่องราวเหล่านี้เป็นหลักด้วย อืม ไม่ใช่แค่รูปแบบของคนที่แบบถูกใจหน้าตาบุคลิกภายนอกอะไรอย่างเดียวไม่ใช่นะคะ คุณว่าคุณฮีลตัวเองได้ดีมากๆนะในช่วงเวลานี้นะคะ มันเหมือนเป็นการแบบ โอเค ยังไงเป้าหมายฉันยังไง มีมุมมองยังไง แนวทางความคิดนะคะ อะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นเนาะ ประมาณนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานเพิ่มเติม พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ เพิ่มเติมนะ คนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ค่ะ ไพ่ขึ้นสี่ไม้เท้า สองเหรียญ มีพลังงาน หนึ่งถ้วยนะคะ มีพลังงานราชาถือเหรียญเนาะ โอกาสพลังงานในช่วงเวลานี้มนว่าอยู่ในจุดที่คุณจะรับรู้ได้ถึงโอกาสทางความรักที่ปรากฏขึ้น การเริ่มต้น การเรียนรู้ การ learning ในรูปแบบหรือว่าในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ มันมีทิศทางพลังงานที่เป็นโอกาสการต่อยอดความมั่นคงที่เกิดขึ้นด้วย คือเรารู้สึกว่าคุณจะไม่ได้มองแค่เป็นความสัมพันธ์แบบฉาบฉวย หรือว่าเออเราลองคบกันไปก่อน หรือว่าลองที่จะแบบว่าคบหาอย่างจริงจังไปก่อน ไม่ใช่แบบนั้น คือตัวคุณมองหาคนที่สามารถจะเข้ามาแล้วตอบโจทย์ในเรื่องราวของความมั่นคงอะค่ะ ในเรื่องของชีวิต อ่า ชีวิตคู่ พาร์ทเนอร์ ที่จะไปกันต่อใน way ที่เป็นการ celebrate การแต่งงาน การมั่นหมาย คือเห็นทิศทางแนวทางการไปต่ออะไรแบบนั้น คือแต่มนต้องบอกก่อนนะว่าคลิปนี้เป็นพลังงานภาพรวมนะคะ ฉะนั้นก็รับไปแต่พลังงานดีๆนะ ถ้าส่วนไหนที่คุณรู้สึกว่า เอ่อ ตรงกับตัวเราก็อาจจะสามารถนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้ แต่ถ้ารู้สึกว่าเออไม่ ไม่ใช่พลังงานของเราอาจจะฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ ประมาณนี้ คือเรารู้สึกว่าความมั่นคงความชัดเจนคุณมองหาความสัมพันธ์ที่มันสม่ำเสมอ มันมั่นคง มันชัดเจน และได้เริ่มต้นในการเรียนรู้เนี่ย หลายๆอย่างถ้าจะเกิดขึ้นในการที่คุณจะเปิดใจเปิดโอกาสได้เนี่ย มนว่ามาจากความประทับใจนะคะ ประทับใจแรก first impression แล้วก็มาจากการที่ได้ศึกษาได้เรียนรู้เริ่มต้นเป็นการเริ่มต้นที่ดีอะ อืม แล้วรู้สึกว่าคนคนนี้เขาจะต้องเป็นคนที่ balance ลงตัวกับชีวิตของคุณด้วย ทำให้คุณสามารถจัด priority ในชีวิตได้ดี การวางลำดับความสำคัญของสิ่งที่สำคัญก่อนและหลังนะคะ บางทีก่อนหน้านี้มันเหมือนกับตัวคุณ ไม่ได้ไปให้ความสำคัญหรือว่าจัดกระบวนการอะไรตรงนี้เลย มันก็เลยอาจจะแบบ ต้องใช้คำว่าเหมือนมีภาวะความยุ่งยากตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ ก็เหมือนกับพลังงานตรงนี้มันต้องมีการแชร์อะไรบางอย่างเนาะ มันต้องมีการที่แบบคุณต้อง balance หลายๆสิ่งหลายอย่างชีวิตเราถึงจะ flow ไปได้ ต่อให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีก็ตาม คือการจัด manage เวลา การจัดสรรก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่มากๆนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับชีวิตเรามันไม่ได้มีแค่ในเรื่องราวของความรักอย่างเดียวเนาะ ฉะนั้นความรักที่จะเข้ามามนมองว่าคุณมองหาคนที่ลงตัวกับคุณในเรื่องของ work life balance ลงตัวกับคุณในเรื่องราวของความคิด แนวทางทัศนคติอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็การทำงานอะไรในแต่ละวันน่ะนะคะ อืม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานเพิ่มเติมในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้ค่ะ ไพ่ขึ้นพลังงาน The Strength นะคะ King of Wands นะคะ มีพลังงาน สิบ เหรียญ แล้วก็มีพลังงาน ห้า ดาบนะคะ ขึ้นมาเนาะ ชาวธาตุไฟเวลานี้นะ พยายามจะ clearing อะไรหลายอย่างจริงๆนั่นแหละ แต่มันก็ยังมีเงื่อนไขหรือมีข้อจำกัดอะไรที่เป็น สิ่งที่เรารู้สึกว่าเออเราก็ยังต้องจัดการ ยังต้องแก้ไข หรือมองถึงมุมมองของปัญหาของตัวเราจริงๆ อะไรที่เป็นข้อเสียของเรา อะไรที่เป็นข้อจำกัดของเรานะคะ มนว่าคุณเริ่มมี passion กับเป้าหมายชีวิต แล้วก็ คุณพยายามเติมเต็มความรู้สึกอะ หรือมองหา choice ตัวเลือกที่เข้ามาแล้วตอบโจทย์ การเติมเต็ม feeling ความอบอุ่น feeling ที่แบบว่าได้พื้นที่ safe zone พื้นที่ปลอดภัยสำหรับตัวคุณนะคะ เป็นพลังงานที่ไปกันต่อได้ คุณเก่งนะ มนว่าคุณแกร่ง แล้วคุณพยายามจะ manage เรื่องราวต่างๆในชีวิตให้มันอยู่ในจุดที่แบบดีที่สุดแบบ the best ประมาณนี้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ ขอดูกันหน่อยว่านะคะ เรื่องราวอะไรที่คุณควรต้องรู้นะ เกี่ยวกับในเรื่องราวของความรักนะคะ ในช่วงเวลานี้ สิ่งที่คุณควรต้องรู้คืออะไรคะ ไพ่ขึ้นอัศวินถือดาบขึ้นมานะคะ มีไพ่ขึ้นพลังงาน แปด เหรียญนะคะ แล้วก็มีพลังงาน แปด ไม้เท้านะ แล้วก็สี่ดาบค่ะ ชาวธาตุไฟ สำหรับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ไพ่ขึ้นมาพลังงานประมาณนี้เลย เรามีความรู้สึกว่าเออ ก็เป็นพลังงานของการที่ต้องรู้นะว่าช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องฟื้นฟู healing ดูแลจิตใจตัวเองให้ดีนะคะ ฟื้นฟูความรู้สึกของเราตระเตรียมร่างกายจิตใจให้พร้อม มีความพร้อมไว้เลย พลังงานการที่แบบอยากจะ ไปในเวที่แบบมุ่งไปในทิศทางที่มันโอเคอะ มนว่า กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คนที่มี passion มีแรงบันดาลใจ มีแนวทางของการใช้ชีวิต แล้วก็ไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาอุปสรรคและมุมมองต่างๆ คืออะไรที่เป็นอุปสรรค อะไรที่เป็นเงื่อนไข มันว่าคุณพยายามที่จะต่อสู้ฟันฝ่ามากๆในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเข้ามานะ มนบอกเลยว่ากำลังที่จะมีคนบางคนนะคะ ข่าวดีบางอย่าง คนที่คุณรอคอยหรือเรื่องราวบางเรื่องอัปเดตให้คุณได้รับได้รู้ในช่วงเวลาต่อจากนี้ คุณอาจจะกำลังได้รับข้อความได้รับการสื่อสารจากใครบางคนนะคะ เร็วๆนี้เนาะ แล้วมันก็มีพลังงานแปดเหรียญขึ้นมาเป็นพลังงานรูปแบบที่มนว่าคุณต้องมีจุดโฟกัส ต้องมีความมั่นคงมั่นใจว่าอะไรคือเป้าหมายของเรา แล้วเราไปโฟกัสที่จุดนั้น ถ้าเราไปโฟกัสแบบสเปะสปะ มันรู้สึกว่ามันยากในการที่เราจะเริ่มต้น หรือมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีได้ในแบบที่เราต้องการ เพราะว่าเราก็มีจุดโฟกัสเยอะ ฉะนั้นเนี่ยบางทีเราอาจจะมองข้ามบางประเด็นที่มันควรจะเป็นปัญหา แต่ตอนแรกเรามองไม่เห็นประมาณนี้ได้นะคะ คือเรารู้สึกว่าคุณจะต้องมีจุดโฟกัสจริงๆ สมมุติถ้าช่วงเวลานี้แบบ เอ้ย อยากโฟกัสที่เรื่องนี้ก่อน มนว่าก็เน้นไปที่เรื่องนั้นเลยนะคะ คือเตรียมความพร้อมอะ มนรู้สึกว่าการพักกายพักใจให้เวลาตัวเองในการฟื้นฟู healing เยียวยาความรู้สึกนี่สำคัญมาก ไม่ใช่เหมือนกับบางคนแบบ โห เพิ่งผ่านเรื่องราวความรักมาแบบหนักหน่วงจริงๆ อยากที่จะมีใครสักคนในการที่เข้ามาดามความรู้สึกในการที่จะเข้ามา support ความรู้สึก แต่ว่าจริงๆแล้วมันควรที่จะต้องมาใน way ของการที่แบบได้ support กันจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่คุณมองแล้วเป็นเป้าหมายเป็นจุดที่คุณอยากจะโฟกัสจริงๆนะ มนรู้สึกว่าช่วงเวลานี้ไม่ใช่ช่วงเวลาของการท้อถอยเลยค่ะ ไพ่ไม่ได้พูดถึงการท้อเลย พูดถึงการ healing นะคะ การฟื้นฟู การปรับสภาพจิตใจ การพักกายพักใจ แล้วเราพร้อมที่จะลุยอ่ะ พร้อมที่จะเดินหน้า เพราะเร็วๆนี้มองว่าจะได้รับการสื่อสารมาแล้วนะคะ ข่าวดีที่คุณรอคอย หรือว่าได้รับการติดต่อจากคนที่คุณรอคอยอยู่ก็ได้นะ ทีนี้พลังงานเป็นอย่างไรอีกจ๊ะ พลังงานที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อจากนี้ พลังงานนะคะเป็นอย่างไรอีก เรื่องที่คุณควรรู้นะ ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูคะ Page of Swords นะคะ มีพลังงาน Page of Wands มีเด็กถือดาบ เด็กถือไม้เท้า มีพลังงาน ห้าถ้วย แล้วก็ หนึ่งดาบค่ะ ไพ่ออกมาพูดถึงการสื่อสาร การปรับอะไรหลายอย่างเนาะ คือมันรู้สึกว่าข่าวคราวอะไรต่างๆนะคะ มันจะมาพร้อมกับเรื่องราวที่แบบว่าคุณอาจจะแบบ เอ้ย ไม่ได้แบบว่าคาดหวังที่จะได้ยินอะไรแบบนี้ คือมันมีทั้งดีทั้งไม่ดี หรือมีเรื่องราวอะไรที่มันเป็นปม หรืออะไรบางอย่างที่มันยังติดอยู่ในใจเรานะคะ มองว่าชาวธาตุไฟหลายคนมันเหมือนกับว่าเรามีสถานการณ์อะไรบางอย่าง ที่ตัวเราเองก็ยังไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านได้ขนาดนั้น หรือรู้สึกว่าเออมันมันผ่านไปแล้วได้จริงๆ เราปล่อยวางกับเรื่องราวเหล่านี้ได้จริงๆ เรามีแนวทางที่ดีจริงๆ ประมาณนี้ค่ะ เอ่อ มนรู้สึกว่ามันมี passion มีพลังงานความรู้สึกหรือว่าโอกาสทางความรักที่ดีที่เรารู้สึกว่าเออบางทีเราอาจจะมองข้ามโดยเราไปมองกับสิ่งที่มันยังที่มันผ่านไปแล้วที่มันเป็นความผิดพลาดของเรานะคะ ฉะนั้นเนี่ยมองว่าเอาความผิดพลาดอะค่ะมาเป็นบทเรียนในการเรียนรู้ในการที่จะแก้ไขปัญหาในการที่จะปรับปรุงตัวเพื่อให้เราสามารถที่จะไปต่อได้กับแนวทางความคิดความรู้สึกของเราได้แบบจริงๆแบบนั้นดีกว่านะคะ เพราะว่าเหมือนกับถ้าเราเสียเวลาไปกับสิ่งที่มันแบบแก้ไขไม่ได้แล้วนะคะ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะว่าเวลามันก็เดินไปเรื่อยๆเนาะ เรารู้สึกว่าคนเรามันไม่ได้มีโอกาสที่จะได้รับโอ๊ยข่าวดีตลอดไปตลอดชีวิตทุกๆวันนะคะ อืม ถ้าคุณปรับตัวได้ ถ้าคุณ learning ได้ แล้วคุณเรียนรู้ในการที่จะเริ่มต้นอะไรดีๆได้ มนว่ามันเป็นโบนัสของคุณมากๆเลยนะคะ ไม่เสียเวลาไปด้วยกับการที่เราแบบว่าได้บทเรียนอะไรต่างๆในชีวิตนะอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ พลังงานที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ค่ะ ไพ่ขึ้นมีพลังงานราชินีถือเหรียญนะคะ King of Wands นะคะ Hierophant นะคะ แล้วก็มีพลังงาน The Tower อุ๊ย รู้สึกว่าชาวธาตุไฟค่ะ อ่ะ ชาวธาตุไฟ ชาวเมษสิงห์ธนูนะคะ เอาเป็นว่าช่วงเวลานี้เลย มนว่าเตรียมแบบเตรียมตัวเตรียมใจทำสมาธิแบบว่ามีความแบบมีสตินะคะ รู้เท่าทันกับการเคลื่อนไหว การเปลี่ยนแปลง การกระทำอะไรของเราทุกอย่าง คือเรารู้สึกว่ามันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบที่ดีเกิดขึ้นแล้ว กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้น กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไปในทิศทางที่คุณรู้สึกได้ว่ามันไปในทิศทางของเป้าหมายและ passion ของคุณน่ะค่ะ เรารู้สึกว่ายังไงต่อจากเนี้ยจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบกะทันหันแบบปุบปับเลยแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวเนาะ เป็นใน way ที่ถ้าบางคนอาจจะได้พูดได้คุยได้เคลียร์หรือว่ามีประเด็นอะไรที่คุณปล่อยวางได้ ปัญหาต่างๆ มีแนวทางทางออกต่างๆนะคะ คือไม่ได้มองว่าเป็นสถานการณ์ที่มันไม่ดีนะ หรือว่าเป็นสถานการณ์การปะทะอะไรแบบนี้ คือเปลี่ยนแปลงไปแล้วอยู่ในจุดที่คุณเข้าใกล้เป้าหมายของตัวเองมากขึ้น คุณปล่อยวางกับปัญหามากขึ้น แล้วคุณก็ ไปใน way ที่เราให้ความชัดเจนกับตัวเอง ให้ความมั่นคงกับตัวเอง มี passion กับตัวเองมากขึ้น คือได้เดินหน้า ได้เจอได้เจอกับใครที่เขาอาจจะมามี passion หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถนะคะพัฒนาต่อยอดกันไปต่อได้ด้วยแบบนี้นะคะ คือเรารู้สึกว่าคุณจะได้เจอได้เจอคนที่ support คุณได้ในหลาย ๆ เรื่อง อืม ในหลาย ๆ ด้านเลยทีเดียว การเปลี่ยนแปลงที่แบบไม่คาดคิด อุ๊ย มันเร็วกว่าที่เราคิดเหมือนกันนะ ประมาณเนี้ยค่ะ ช่วงเวลานี้อยากให้เตรียมตัวเตรียมใจ แล้วก็รู้จักที่จะปล่อยวางกับเรื่องราวสถานการณ์อะไรต่าง ๆ ที่เกิดขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะ อะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ทิศทางที่จะเกิดขึ้นเนาะ จะเป็นยังไงนะคะ มนขอดูหน่อยว่าแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวธาตุไฟนะ เรื่องราวความรักของคุณนะคะ The Strength นะคะ Seven of Swords นะคะ มีไพ่ Temperance แล้วก็มีไพ่ The World โอ้โห คือรู้สึกว่าคุณมีโอกาสเข้ามาแหละ ทั้งคนที่จริงใจ คนที่ไม่จริงใจ หรือว่าตัวคุณอาจจะมีความระแวดระวังเนาะ ซึ่งไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องผิดนะคะ มนรู้สึกว่าคุณเองอะมีศักยภาพมากพอ มีความแข็งแรง มีความแข็งแกร่งนะคะ ไม่ว่าปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรที่จะเข้ามาในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะ รู้สึกว่าไม่ได้สามารถจะทำอะไรคุณได้ขนาดนั้น มันมีแนวทางที่ชัดเจนของตัวคุณอยู่ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่โอเคสำหรับตัวคุณนะคะ คือเรารู้สึกว่ามันเป็นทิศทางของเวที่ดี คือมีการปรับเปลี่ยนแล้วไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีการปรับเปลี่ยนแล้วไป อ่า ปรับเปลี่ยนแล้วไปในทิศทางที่คุณมีคุณภาพชีวิต มีความสุขกับชีวิตมากขึ้นนะคะ คุณเป็นคนเก่งอะ บริหารจัดการเรื่องราวต่างๆได้ดี เรารู้สึกว่าไม่ว่าสถานการณ์อะไรก็เอาอยู่ในช่วงเวลานี้ อาจจะมีความระแวดระวัง มีความระมัดระวังกับคนที่เข้ามา คือเหมือนในตอนแรกเราอาจจะไม่ได้ให้ใจใครไปอย่างเต็มที่ประมาณนั้น แล้วก็มีความรู้สึกว่าพลังงานขึ้นมามันเหมือนกับการที่จะได้มีพลังงานของความสุขสมหวังที่คุณตั้งแผนตั้งเป้าไว้ในเรื่องราวของหลายๆมิติหลายๆด้านเลยนะคะ การงาน การเงิน ความรัก ความสัมพันธ์ คือเรารู้สึกว่าคุณจะสมหวังอะ หรือมีอะไรที่เป็นพลังงานการ celebrate นะคะ กับเป้าหมายที่ได้วางไว้นะ ชาวธาตุไฟ ก็มองว่าเป็นเรื่องราวดีๆเลยนะ สิ่งที่คุณต้องรู้ก็อย่างที่เราบอกกันไปก่อนหน้านี้ เพราะการเปลี่ยนแปลงมันกำลังจะมาถึงแล้วนะคะ แต่มนว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายตัวเองได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ช่วงเวลานี้ learning แล้วก็เรียกว่าพร้อมลุยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะคะ ไพ่เขาอยากจะบอกหรือว่าให้คำแนะนำอะไรกับคุณบ้างนะคะไพ่อยากบอกหรือว่าให้คำแนะนำอะไรกับชาวธาตุไฟบ้างคะ ไพ่ขึ้นราชินีถือดาบ Seven of Coins King ถือถ้วยนะคะ อัศวินถือดาบ แล้วก็มีพลังงานสี่ถ้วยนะคะขึ้นมาเนาะ โอกาสพลังงานในช่วงเวลานี้นะคะ น่าจะอยู่ในจุดของการที่มี ทิศทางมีพลังงานที่คุณชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นเนาะ แล้วก็อยากบอกว่าถ้าช่วงเวลาเนี้ยคุณอุ๊ยรับรู้เป้าหมายของตัวเองและชัดแล้วนะคะ มนว่าคุณจะได้เจอได้เจอคนที่เข้ามาเข้าอกเข้าใจในตัวคุณมากยิ่งขึ้นด้วย เหมือนกับพอเราพยายามเข้าใจในตัวของเราเอง แล้วคุณพยายามที่จะ caring กับความรู้สึกพลังงานตัวเราเองเนี่ย มันจะมีทิศทางแนวทางของการที่คุณจะได้เจอได้เจอ choice มากมายเลย อาจจะมีทั้ง choice ที่ตรงใจ choice ที่ไม่ตรงใจ แต่มนว่าท้ายที่สุดคุณจะได้เจอคนที่เข้าใจในตัวคุณนะคะ แล้วก็คุณเองก็เข้าใจในความเป็นตัวเขาด้วย มันจะมีการเรียนรู้ มีการศึกษาดูใจกันนะคะ เกิดขึ้นเนาะในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ มองว่าเป็นพลังงานน่ารัก เป็นพลังงานที่ดีเลยทีเดียวนะจ๊ะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่านะคะ จะมีชาวลัคนาหรือว่าราศีอะไรบ้างที่จะเข้ามาหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟในช่วงเวลาเร็วๆนี้เนี่ยนะ ชาวกรกฎนะคะ ชาวกุม ชาวกรกฎซ้ำ ตุลนะคะ พิจิกค่ะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ